jungkook คือใคร ทำไมถึงได้รับเชิญไปเปิดงานฟุตบอลโลก สำหรับแฟนๆ เพลงเกาหลีคงรู้จักกันดีกับวง บี ที เอส และคงเซอร์ไพรส์ไม่น้อยกับการเปิดตัวที่สนามฟุตบอลกาตาร์ ส่วนใครที่ไม่รู้จักไม่เป็นไร เดี๋ยวยาพาไปรู้จักกับ jungkook สมาชิกแห่งวง บี ที เอส จอน jungkook เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ เป็นสมาชิกของวง บี ที เอส หนึ่งในวง เคป๊อป ระดับโลก ก่อนที่จะได้เดบิวต์กับวง บี ที เอส นั้น ทาง jungkook ได้เข้าร่วมออดิชั่นในรายการต่างๆ มากมาย จนต่อมาได้เซ็นสัญญากับค่าย Big Hit Entertainment และได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกของวง บี ที เอส ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันสิบสาม และได้ออกอัลบั้มชุดแรกของวง ซึ่งมีชื่ออัลบั้มว่า Too Cool for School jungkook ถึงแม้จะเป็นน้องเล็กสุดของวง แต่ก็แฝงไปด้วยความสามารถมากมาย จนได้รับฉายาว่ามักเน่ทองคำ ซึ่งคำว่ามักเน่มีความหมายว่าน้องเล็ก และได้ออกซิงเกิลเดี่ยวมากมาย อย่างเพลง Begin ปี สองพันสิบหก Euphoria ปี สองพันสิบแปด My Time ปี สองพันยี่สิบ แต่ละเพลงก็ติดท็อปชาร์ตทั้งนั้น และใครที่ชอบคลิปเล่าเรื่องแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ยาด้วยนะครับ และอย่าลืมแวะเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์มีคลิปอื่นๆอีกมากมาย ส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ